สวัสดีค่ะทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่องหมอเบญไพ่ออราเคิลค่ะ สำหรับวันนี้เราจะมาดูดวงรายสัปดาห์ของคนที่เกิดราศีมังกร ประจำสัปดาห์ระหว่างวันที่ 14 วันที่ 20 กรกฎาคม 2568 กันค่ะ คนราศีมังกรมักเป็นคนที่มีความทะเยอทะยาน มีเป้าหมายในชีวิตชัดเจน และทุ่มเทในการทำงานอย่างหนักหน่วง แต่จะมีอะไรที่ท้าทายในสัปดาห์นี้บ้าง การงาน การเงิน ความรัก และสุขภาพจะเป็นอย่างไร มาติดตามกันค่ะ คนที่เกิดในราศีมังกรเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูง และมักจะตั้งเป้าหมายในชีวิตอย่างชัดเจน พวกเขามักจะเป็นคนที่ทำงานหนักและมุ่งมั่นในทุกเรื่องที่ทำ คนราศีมังกรจะไม่ยอมแพ้แม้จะเจอกับอุปสรรคหรือปัญหา พวกเขามักจะมีความเชื่อมั่นในตัวเองและความสามารถในการจัดการกับความท้าทายต่างๆ สำหรับคนที่ทำงานประจำในสัปดาห์นี้ ท่านจะพบกับความท้าทายในที่ทำงาน บางครั้งอาจจะรู้สึกเครียดจากปริมาณงานที่เพิ่มขึ้น หรือความคาดหวังที่สูงจากผู้บังคับบัญชา แต่ท่านจะสามารถจัดการกับปัญหาเหล่านี้ได้ด้วยความสามารถในการวางแผนและการทำงานที่ละเอียดรอบคอบ ท่านจะได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนร่วมงานหรือผู้บังคับบัญชาในการทำงานบางอย่าง ซึ่งจะช่วยให้ท่านทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น อย่างไรก็ตาม ควรระมัดระวังการทะเลาะหรือขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงาน เพราะอาจทำให้เกิดปัญหาตามมาหากไม่ระวังการสื่อสารค่ะสำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวในสัปดาห์นี้ ดวงการงานจะค่อนข้างดี แต่จะมีการเปลี่ยนแปลงในบางด้านที่ท่านต้องปรับตัวอย่างรวดเร็ว เช่น การเปลี่ยนแปลงของตลาดหรือความต้องการของลูกค้าที่อาจจะมีการปรับตัว ท่านอาจต้องปรับกลยุทธ์ในการตลาดหรือการขายสินค้าบางประเภท การลงทุนใหม่ๆ หรือการขยายธุรกิจอาจจะได้รับผลตอบรับที่ดีหากท่านลงทุนอย่างรอบคอบและไม่รีบร้อน ควรใช้ข้อมูลและสถิติในการตัดสินใจ ไม่ให้ความตื่นเต้นในช่วงแรกมาทำให้ท่านหลงทางสำหรับคนที่กำลังหางานในช่วงนี้ ดวงการหางานของท่านจะมีการขยับเคลื่อนไหวดีขึ้นในสัปดาห์นี้ ท่านจะได้รับโอกาสในการสัมภาษณ์หรือมีคนแนะนำงานใหม่ๆ แต่ท่านอาจจะต้องรอผลจากการสมัครงานบ้างในช่วงต้นสัปดาห์ แม้ว่าจะมีโอกาสดีๆ แต่ท่านก็ต้องระมัดระวังเรื่องของความกดดันในการหางาน เพราะบางครั้งท่านอาจจะรู้สึกกังวลและเครียดจากสถานการณ์ที่ไม่แน่นอน การอดทนและความมุ่งมั่นจะช่วยให้ท่านได้รับผลตอบรับที่ดีในที่สุดค่ะสำหรับนักเรียนและนักศึกษาราศีมังกรในสัปดาห์นี้ ท่านอาจจะรู้สึกถึงความท้าทายในด้านการเรียน การเตรียมตัวสำหรับการสอบหรือการทำโปรเจกต์อาจทำให้ท่านรู้สึกเครียดบ้าง แต่ท่านจะมีความสามารถในการจัดการกับเวลาและทำงานได้ดี การใช้เวลาว่างเพื่อทบทวนบทเรียนหรือขอคำแนะนำจากอาจารย์และเพื่อนๆจะช่วยให้ท่านทำความเข้าใจเนื้อหาต่างๆ ได้ดีขึ้น อย่าลืมให้ความสำคัญกับการแบ่งเวลาในการพักผ่อนด้วยค่ะ ในด้านการเงิน ท่านอาจจะพบกับสถานการณ์ที่ต้องใช้เงินมากกว่าปกติในสัปดาห์นี้ การใช้จ่ายในเรื่องที่จำเป็นอาจจะทำให้ท่านรู้สึกเครียด แต่ท่านสามารถจัดการการเงินได้ดีหากท่านมีการวางแผนล่วงหน้า การลงทุนในบางอย่างอาจจะให้ผลตอบแทนดีในระยะยาว แต่ท่านต้องระมัดระวังไม่ให้เกิดการลงทุนที่เสี่ยงเกินไป ควรเลือกลงทุนในสิ่งที่มีความเสี่ยงต่ำและมั่นคงสำหรับคนโสดในสัปดาห์นี้ ท่านอาจจะเริ่มรู้สึกถึงการหาคนที่ใช่ในชีวิต แต่ความรักอาจจะยังไม่เกิดขึ้นในทันที ท่านจะพบกับคนใหม่ๆ ที่มีลักษณะน่าสนใจ แต่อาจจะต้องใช้เวลาในการทำความรู้จักให้ดีกว่านี้ ท่านอาจจะได้รับคำแนะนำจากเพื่อนหรือคนใกล้ชิดเกี่ยวกับคนที่ท่านสนใจ และต้องใช้เวลาในการดูท่าทีของอีกฝ่ายให้ดี อย่ารีบร้อนในความรัก และคอยดูความเป็นไปได้ในระยะยาวสำหรับคนที่มีคู่แล้วในสัปดาห์นี้ ความสัมพันธ์ของท่านจะเข้าสู่ช่วงที่ต้องมีการปรับตัวร่วมกัน ท่านอาจจะเจอความท้าทายเล็กๆ น้อยๆ ในการเข้าใจซึ่งกันและกัน แต่ถ้าท่านทั้งคู่สามารถเปิดใจและสื่อสารกันได้ดี ความสัมพันธ์จะยิ่งมั่นคง บางครั้งท่านอาจจะต้องสละเวลาไปทำกิจกรรมร่วมกันเพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้น การเอาใจใส่และให้ความสำคัญกับคู่รักจะช่วยเสริมสร้างความสุขในชีวิตคู่ได้ค่ะสำหรับคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ท่านอาจจะรู้สึกไม่มั่นใจในทิศทางของความสัมพันธ์นี้ คำแนะนำคือให้ท่านพูดคุยและถามความชัดเจนจากอีกฝ่าย หากท่านรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ไม่แน่นอน ควรตั้งคำถามเพื่อหาคำตอบให้แน่ใจ หากความสัมพันธ์นี้ไม่สามารถไปต่อได้ตามที่ท่านคาดหวัง การตัดสินใจที่จะเดินออกจากมันก็อาจจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดในตอนนี้ ในด้านสุขภาพ ท่านอาจจะรู้สึกเครียดจากการทำงานหรือจากเรื่องส่วนตัวที่สะสมมานาน คำแนะนำคือให้ท่านดูแลสุขภาพทั้งทางกายและจิตใจ การออกกำลังกายและการผ่อนคลายจิตใจจะช่วยให้ท่านรู้สึกดีขึ้น หากท่านมีปัญหาสุขภาพหรือรู้สึกเหนื่อยล้าจากการทำงาน ควรหาเวลาพักผ่อนและให้ความสำคัญกับการดูแลตัวเองให้มากขึ้นสำหรับคนเกิดราศีมังกรในสัปดาห์นี้ ดวงการงานและการเงินจะมีการขยับเคลื่อนไหวในทิศทางที่ดี แต่ท่านต้องระมัดระวังเรื่องการสื่อสารและความสัมพันธ์ในชีวิตส่วนตัว ความรักอาจจะยังอยู่ในขั้นเริ่มต้น แต่การสื่อสารและความเข้าใจซึ่งกันและกันจะทำให้ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นขึ้น ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการดูดวงประจำสัปดาห์สำหรับคนเกิดราศีมังกรค่ะ อย่าลืมกดไลค์และติดตามช่องหมอเบญไพ่ออราเคิลเพื่อไม่พลาดการดูดวงในสัปดาห์ถัดไปค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีและประสบความสำเร็จในทุกด้าน สวัสดีค่ะ